เส้นทางพรรคเพื่อไทย มันก็ต้องมีตะบัดฟัดกันบ้าง อยากจะเป็นรัฐบาล จะให้ก้าวไกลมาขวางทางได้ไง สิ่งที่เพื่อไทยคิดผิด คือมันคิดจะแลนสไลด์แต่กลับต้องแพ้อย่างน่าอายโถไอ้ควายยึกยักเอง แต่เดี๋ยวจะรู้ ที่ชนะเลือกตั้งกันเข้ามา จะมีสวเคยขัดขา เพราะเขาแอบไปดีลกันไว้ ยังมีภูมิใจไทย พรรคอีหนูเพื่อนกันไง จะชนะได้อย่างไร ก้าวไกลเอ้ย